ที่นี่ไปดูเทศบาลเมืองควนลังครับเขาจัดกิจกรรมวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายสมบูรณ์ปัญญาธนากรนายกเทศมนตรีเมืองควนลังก็เป็นประธานเปิดโครงการวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมอ่านสารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเนื่องในวันเทศบาลทางนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงที่มาของการกำเนิดเทศบาลและตระหนักถึงความสำคัญของการปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะการปกครองในรูปแบบของเทศบาลนะครับโดยมีผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานลูกจ้างในสังกัดลูกจ้าง พนักงานทุกสำนักกองเข้ารวมครับ
กิจกรรมค่ะก็มีพิธีทางศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ กิจกรรมปฏิญาณตนต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม บริการประชาชนอย่างเท่าเทียมแล้วก็เสมอภาคค่ะ ปฏิบัติราชการโดยความสุจริตโปร่งใสพร้อมได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่บุคคลต้นแบบในองค์กร ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทย แล้วก็กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เทมัสยิดบานบางแฝบค่ะ
ครับ